ดังๆชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสิริรัตน์ค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
มีน้องคนหนึ่งค่ะ
ปัญหาชีวิต
ทำอะ
การงานการเงินอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีอะค่ะ
การเงินโอเคไม่มีปัญหา สุขภาพเป็นยังไง
สุขภาพไม่แข็งแรงเท่าไรค่ะ
ไม่แข็งแรงที่ไหนตรงไหนจุดใด
ระหว่างข้างล่างลงมา
ตั้งแต่ช่วงท้องลงไปมีปัญหาตลอดใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ต้องผ่าต้องอะไรหรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
ผ่าไปกี่ครั้งแล้ว
ผ่าน้อง สอง ผ่า ผ่ามดลูกออกเป็น สาม ครั้งค่ะ
ทั้งหมดผ่าไปแล้วสามแล้วยังมีนัดหมายกับหมออีกหรือเปล่า
ใช่ ใช่เจ้าค่ะ
ยังต้องหวนกลับเข้าไปอีกใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาปัญหาสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับช่วงท้องลงไปมีปัญหามากมาย ไปทำแท้งมากี่คน
หนึ่ง เจ้าค่ะ
ตั้งใจทำ
มันจำเป็นค่ะ
ก็เดินเข้าคลินิกอ่ะ อ้าวท่านเทวดาเกี่ยวข้องกับเด็กคนเดียวหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นแล มีเด็กแท้นั่นแหละหนอ เคยเตือนกันไว้แหละพอ หากใครหนอมีเด็กกันแหละท่าน จะวิบากกรรมนั่นแหละหนอ เจ็บปวดไปตลอดแหละพอ หากไม่ได้แก้ไขหนอเวรกรรมจะวนเวียนหลายชาติแล
อ้าวเพราะว่าสาเหตุของความปวดท้องต้องให้หมอไปผ่าซ้ายผ่าขวาผ่าเช้าผ่าเย็นผ่าหลายครั้งแล้วยังมีนัดหมายอีกเพราะว่าไปทำเด็กให้ต้องตายใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย วิบากกรรมเลยนั่นแหละหนอ ส่งผลให้ทุกข์ทรมานพอ นี่แหละหนอเจ็บปวดกายใจนั่นแหละ
เอาละสำนึกผิดหรือยัง
สำนึกแล้วเจ้าค่ะ
สำนึกผิดแล้วท่านเทวดาจะหาทางแก้ไขอย่างไรได้บ้าง
รักษาศีลได้ไหมเล่าท่าน
ได้วันนี้เลยเจ้าค่ะ
ภาวนาส่งเด็กนั้นนั่นแหละนะ ให้เด็กนั้นไปเกิดเถิดครา นี่แหละนะหนทางเดียวแหละท่านแล
ทั้งหมดหนึ่งคนใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่
สิบห้าวันนั่นแหละหนอ ทำได้ไหมเล่าครา
ได้เจ้าค่ะ วันนี้เลยเจ้าค่ะ
เมื่อไหร่จ๊ะ
มาวันนี้แล้วเจ้าค่ะ
เช้านี้เลยเริ่มเลยวันนี้เด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ค่ะ เอาของมาแล้ว
ชายและหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ค่ะหลวงตา
เป็นชายอีกแล้ว
เป็นผู้หญิงค่ะ
อ๋อเป็นหญิง
ค่ะ
ไปทำอะไรในเกี่ยวกับเรื่องระบบท้องไส้
ระบบท้องใช่เหรอคะ
ใช่
ตรวจเอ็กซเรย์ค่ะ
เธอเป็นคนตรวจเองเหรอ
ค่ะ
เธอเป็นคนจัดการต่อมต่างๆเหรอ
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งผิดปกติ
ก็ดีนะคะ
ดีแล้วไปผ่าต้องสองสามครั้งแล้ว
ก็จะได้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีผ่าเรื่อยๆอะค่ะ
เอาไว้ถามให้คนถูกผ่าเดี๋ยวดีเปล่า
ดีค่ะ
ดีไม่ดี
ถ้าไม่ดีเขาจะไปทำหนูทำไมมันต้องดีดีคะต้องไปให้หมอถามดูอะค่ะ เปิดดูอะค่ะ ถามดูตรงไหนมันอยู่ตรงไหนอะค่ะ
อ๋อ ไปวิเคราะห์พร้อมหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วเข็ดได้ยัง พอยัง
พอแล้วเจ้าค่ะ
อย่าพึ่งพอค่ะยังไม่ได้ครบเลยค่ะ
พอแล้วเขาไม่ไหวแล้วต้องสองสามครั้ง มดลูกไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีแล้ว เหลือรังไข่อยู่แค่ข้างเดียวก็จะเอาอีก <chuckles>
เดี๋ยวจะเอาออกให้หมดนะคะจะให้มันโล่งหมดเลยค่ะไม่ต้องอยู่แล้วค่ะ
กวาดให้เรียบเหรอ
ค่ะ ก็อยากให้เอาหนูเอาออกทำไมคะหนูก็เลยมาออกช่วยเอาออกให้ค่ะแหวกแหวกแหวก
มันจะ เออมันจะได้โล่งๆเหรอ
ค่ะแล้วไม่ต้องมี
พอแล้วเขาไม่ไหวแล้วมันผอมแห้งแรงน้อยอยู่แล้ว
ก็ไม่เห็นบอกว่าไม่ไหวเนี่ยค่ะ
ไหวไม่ไหว ว่ามาไหวไม่ไหว
เขาก็จะไปหาหมออยู่เนี่ยค่ะเดี๋ยวหนูจะไปช่วยแหวกให้ได้ไปดูให้
เออ ไปแบกต่อ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าเขามาให้ไปเกิดแล้วแยกย้ายกันไป
ไปเกิดได้เหรอคะ
ตั้งใจบวชหรือเปล่า
ตั้งค่ะ
ตั้งใจเลยพอกันที
เมื่อวานมาวันนี้มาเลยค่ะ
ได้หนูไปเกิดใหม่หนูได้เป็นหมอก็ได้ค่ะ
เออไปเป็นหมอเลยไปชันสูตรกันเองตามนี้
ค่ะ
เรียบร้อย
ชื่ออะไรเจ้าคะ
ชื่ออะไรบอกมา
ชื่อนิชาค่ะ
นิสา
ค่ะ คุณหมอนิชา
นิ คุณหมอนิสากินอะไร
เฮ้ยคุณหมอกินอาหารควีนค่ะ
อาหารอะไรวะ
โอ้โฮ สายเดียว
อาหารคลีน
สายเดียวกับแม่เลย
กรีนเหรอ
ใช่ค่ะสารสุขภาพหลวงตาไม่รู้จักหรอก
<chuckles> สายสุขภาพเหมือนแม่เลย
คุณหมอก็จะกินคลีนค่ะ
โอเคแปะ
เขาจะไม่กินทอดกินย่างเป็นหมอเกิดหลวงตาเป็นมะเร็งเขาจะกิน
เอาไปเอาเอา เอาผัก ผักหญ้าไปแล้วกัน
ใช่
ผักหญ้าไม่มีค่ะ
<chuckles>
หญ้าก็ได้
มีแต่ผักสลัด
เอาผักสลัดอ่าโอเค
ใช่ผักสลัด
ไปจัดมาหนึ่งที่
ค่ะกินเหมือนเทศทุกวันถึงจะได้ใส
อ้าวตามนี้เขารู้ใช่ไหมอ้าว
สายแม่เลยค่ะ
กินอยู่ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
โอเคไปจัดมาหนึ่งที่ น้ำหนมตามเห็นควรเสื้อผ้าใส่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่อะไร
ใช้ชุดคุณหมอ
ชื่อคุณหมอ
ชุดหมอหญิงหนึ่งชุด
ค่ะ
ปล่อยสัตว์หรือเปล่า
ไปค่ะหลวงตา
ปล่อยอะไร
ประกอบสักสามตัวพอแล้วค่ะ
สามตัวโอเค สังฆทานหนึ่งชุดไหวไม่ไหว
ค่ะ
ไหวเจ้าค่ะ
ไหวสบายโอเค
โอ้ยจะเป็นหมอเราต้องไหวถ้า
ชุด
ต้องลงทุนใช่ไหม
เราไม่ไหวเป็นหมอไม่ได้
ชุดหมอหญิงนี่คือของ ของ ของเบบี๋หรือว่าของ ชุดหมอหญิง
เธอมีเรื่องเด็กคนเดียวใช่ไหม
หน้าตาเป็นไงชุดหมอหญิง
ชุดหมอเหรอชุดเด็ก
ก็มีเสื้อกาวไง
พอชุดเด็กอะชุดเด็ก
ชุดเด็กทั่วไปแล้วก็ใส่เสื้อกาวไงแล้วก็มีหู
คุณหมอ
อ๋
คล้องคอ
ก็ต้องมีหูฟังแต่ชั่วคราว
อ
อุปกรณ์เด็กอะ
ค่ะ
ค่ะ ๆเจ้าค่ะ
หมอ
เข้าใจแล้ว
หูเหออะไรก็ใส่เข้าไปด้วย
ก็เหมือนหมอเขาใส่นั่นแหละแต่เป็นของเด็ก
ค่ะ
อ๋อ ค่ะเจ้าค่ะ
เข็มฉีดยาไม่ต้องเข็มฉีดยาแบบของนางพยาบาล
อ่า
หมอไม่ฉีดยาหมอแค่วิเคราะห์วิจัยตรวจ
อ๋อ อ๋อ ค่ะเจ้าค่ะ
เช็คฟังหัวใจฟัง
แบ่งหน้าที่กันแบ่งหน้าที่กันตามนี้
ที่ ใช่ค่ะ เข็มไม่ต้องค่ะ
เรียบร้อยไปได้หมอนิสาโชคดี
ค่ะ หลวงตาสนใจรักษาไหมคะ
ไม่ต้องพอแล้วอย่าไปให้เขาไป ไปผ่าอีกตามนี้
หลวงตาบอกหนูไม่ได้เราต้องบอกเขาอันนี้เขาดักไปเองหนูไม่ได้พาไปเลย
ตั้งไอ้ไม่เขาก็เจ็บไงหมอมนัสน่ะเขาก็เชื่อหมอด้วย
ก็อย่าเชื่อหมอทำไมล่ะ
ไม่ได้ไม่เชื่อหมอเดี๋ยวมีปัญหา
ไม่เชื่อนิชาล่ะ
อาเป็นว่าขอให้อาการทุเลาลงจนกระทั่งหมอบอกว่าเออไม่ต้องทำอะไรแล้วกลับบ้านได้ตามนี้
อันนี้ต้องดูพฤติกรรมก่อนนะคะ
อ่าตั้งใจ
พฤติกรรมของผู้ป่วยอะค่ะ
ตั้งใจปฏิบัติหรือเปล่า
ได้ค่ะ
โอเค ปฏิบัติตัวตามที่หมอบอก
ค่ะ
ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย
ค่ะ
ไปได้
ได้หลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย รายต่อไป